เปิดไมค์ให้น้องหน่อยครับ เดี๋ยวทุกคนฟังนะครับ สำหรับความรู้สึกที่น้องที่อยากจะบอกให้กับพวกเรา ถือว่าน้องคือตัวแทนของพวกเรานะครับ ที่จะมากล่าวในวันนี้ว่าน้องรู้สึกอย่างไรตั้งแต่มาอยู่โรงเรียนพีระยานะครับ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ความรู้สึกของผมที่มีต่อโรงเรียนนี้ ผมรู้สึกมีความสุข ไม่ทุกข์ครับ
พูดไปเลยครับ พูดไปเลย 40 วันที่เรามาอยู่พีระยาเนี่ย เรารู้สึกยังไงบ้างนะครับ กับโรงเรียน แล้วคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านไหม ได้โทรหาคุณพ่อคุณแม่ของเราบ้างไหมในช่วงที่อยู่ที่นี่
ในช่วงเวลา 40 วันนี้ผมก็ได้คุยกับพ่อแม่เป็นบางครั้งบางคราวครับ แล้วก็บางช่วงผมก็อยากจะกลับบ้านครับ แล้วก็ยังไงก็ไม่ได้กลับครับ
เพื่อนๆ เป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆ ของเรา
ดีครับ
ดียังไงครับ ดียังไงเพื่อนของเรา เพื่อนให้ลอกการบ้านไหมครับ เพื่อนให้ลอกการบ้านไหม
ไม่ครับ
ไม่นะครับ แล้วรู้สึกยังไงอีก เอาบอกมาเลยลูก เรารู้สึกยังไง พูดออกมา พูดออกมาเลยครับ โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับน้องด้วยนะครับ จริงๆ น้องก็มี 100 ล้านคำพูดที่อยากจะพูดออกไปนะครับ แทน